สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอเริ่มต้นกันเลย พลังงานนะคะ Seven of Wands นะคะ Six of Wands โอ้โห ไม้เท้ามาเต็มเลยนะ มีพลังงาน 10 ดาบนะคะ The Strength แล้วก็มี 9 ดาบ คิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟน่าจะมีเรื่องอะไรให้ได้คิดนะคะมีเรื่องอะไรให้ได้ตัดสินใจเนาะ มันมีพลังงานของการแบบ ที่จะต้องพยายามโฮกับปัญหาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆ ให้ออกมาให้ได้แบบดีที่สุด work ที่สุดนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณต้องใช้การบริหารการจัดการแนวทางหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มีพลังงานที่เป็น passion เนาะ โอกาส ความสำเร็จ การ success กับเรื่องราวที่เราอยากจะพยายาม อยากจะมุ่งหวัง อยากจะตั้งใจ แล้วก็มันว่าคุณมี passion กับความสำเร็จเกิดขึ้นมา คือเรามีเป้าหมาย มีปลายทางที่เราอยากจะไปให้ถึง มีพลังงาน The Strength ที่รู้สึกว่าคุณจะดึงศักยภาพของตัวเองที่มีอะค่ะ ออกมาอย่างเต็มที่ เต็มที่ในที่นี้คือแบบพยายามให้มันเต็มที่ที่สุดมันมีเรื่องของความคิดเยอะคิดมาก ความกังวลใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ มีพลังงานที่เป็นความแข็งแรง ความแข็งแกร่ง มีในเรื่องของการจะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค แล้วก็แนวทางต่างๆ ให้เกิดขึ้นนะคะ พลังงานตรงนี้มันมี passion มี step ของการพยายาม การไปต่อในเรื่องราวของชีวิตของตัวคุณ ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมายอะไรที่มันใหญ่ มันรู้สึกว่าในเวลานี้จะเป็นช่วงที่ชาวธาตุไฟได้ใส่ความพยายาม แล้วก็ได้ใส่ความตั้งใจเข้าไปอย่างเต็มที่เลยนะคะ มีแนวทางที่เรารู้สึกว่าโอเคนี่แหละตอบโจทย์ความเป็นตัวคุณ ตอบโจทย์การที่คุณจะได้เดินไปข้างหน้าเนาะ กับสิ่งที่เรามี passion แล้วก็กับสิ่งที่เรามีความตั้งใจจริงๆ สเต็ปแนวทางต่อจากนี้นะคะ มนว่าเป็นเรื่องของความคิด เป็นเรื่องของการตัดสินใจ อะไรที่มันจะต้องเป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เรามองว่าได้ไปต่อ ได้มีแนวทางในการจะก้าวไปใกล้เคียงกับเป้าหมาย หรือว่าใกล้เคียงกับแนวทางที่เรามุ่งหวังไว้มากขึ้นนะคะ แต่ช่วงเวลานี้มีอะไรที่คิดเยอะมากๆ แล้วก็ค่อนข้างหนักหน่วงทางความรู้สึกนะคะ อาจจะมีการเข้ามากระทบจิตใจ ความคิดความรู้สึกของตัวเราก็ได้ แล้วก็เป็นพลังงาน passion ที่รู้สึกว่าเราพร้อมที่จะเดินหน้าไปต่อ หรือว่าเป็น step ที่ถ้าไปต่อได้ก็น่าจะดีต่อใจ แล้วก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ด้วย ให้ passion ให้พลังงาน success สำเร็จ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ปลายทางตรงนี้เนี่ย มันว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีแนวทาง มีทางออกอะไรที่เราสัมผัสได้แล้วว่าโอเค ประมาณนี้นะ เป็นพลังงานรูปแบบแนวทางนี้ที่มันจะนำพาตัวเราให้ปลดล็อกกับสิ่งที่หนักหน่วงทางความรู้สึกมานานนะคะ น่าจะมีแนวทางอะไรที่ได้ปลดล็อกอยู่จากพลังงานเดิมๆ แล้วก็เป็นการใส่ความพยายามจริงๆ ทุ่มเทแรงกาย ทุ่มเทแรงใจ เพื่อที่เราจะได้ไปสู่ผลลัพธ์ในแบบที่เรามุ่งหวังหรือว่าในแบบที่เราตั้งใจเอาไว้อะค่ะ ก่อนหน้านี้นะ มันคิดว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่น่าจะได้ตอบโจทย์กับใครหลายๆคนเนาะที่รู้สึกว่าเรายังมีปลายทาง เรายังมีแนวทางที่เราอยากจะก้าวไปอยู่ แต่ถ้าณตอนนี้มันมีเรื่องอะไรให้คุณได้คิดเยอะคิดมาก ให้คุณต้องตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้อะค่ะ ก็อาจจะทำให้มันมีความเหนื่อย มีความเหนื่อย มีความรู้สึกว่าต้องปรับในเรื่องของใจ ปรับในเรื่องของความรู้สึกขึ้นมาด้วยนะคะ ให้แบบว่ามันอยู่ในจุดที่สมดุล อยู่ในจุดที่ balance เนาะ ในเรื่องราวของความรู้สึกไม่ใช่เพียงแต่แบบ แต่มนคิดว่าตอนเนี้ยมันคิดวกแล้วก็คิดวน มีอะไรให้คุณได้คิดได้จัดการในความคิดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ การ healing แล้วก็การเยียวยาความรู้สึกของตัวตนของเราของตัวเองนะคะแล้วมันจะมีแนวทางใน step ของการแบบ ได้ไปต่อแหละ แต่ไปต่อใน way ที่คุณ ตั้งใจนะ แต่อาจจะไม่ได้ง่ายนะคะอาจจะต้องใส่ความพยายาม เข้าไปอย่างแบบ เต็มที่จริงๆอ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเอ่ย พลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ Two of Wands Queen of Coin นะคะ The High Priestess นะคะ The Chariot มีอะไรอีกคะ The Tower มันจะไม่ให้คุณคิดเยอะคิดมากได้ไงมนว่าในเวลานี้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงกับ เรื่องราวชีวิตนะคะของชาวธาตุไฟอ่ะแบบค่อนข้างที่จะมีความกระทันหัน หรือว่าค่อนข้างที่จะ มี อะไรที่มันเหนือความคาดหมายจากสิ่งที่ ชาวธาตุไฟแบบ มุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้ คือมันเหมือนกับ บางทีเราวางเป้าหมายเอาไว้อะค่ะ เป็นใน step นี้เนาะ แต่ว่า ปลายทางที่คุณแบบได้เจออะ มันน่าจะมีอะไรที่แบบ มันเกินกว่าสิ่งที่คาดคิด หลายสิ่งหลายอย่างมัน เกิดขึ้นแล้วมัน ค่อนข้าง ทำให้เรารู้สึกว่าตกใจเหมือนกัน หรือทำให้เรารู้สึกว่าโอเค มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นเรื่องราวเซอร์ไพรส์ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็คุณน่าจะคิดว่าแล้วเราจะต้องเดินหน้าใน step อะไรอย่างไรบ้างต่อจากนี้เนาะ มันจะมีแนวทางไปในทิศทางไหนที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เราสามารถเดินหน้าไปได้โดยที่ เรายังรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้บางคนน่ะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือมีการจบกับอะไรแบบกระทันหันด้วยนะคะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเข้ามาในความรู้สึกแล้วก็ มีพลังงานของ passion มีพลังงานของการเรียนรู้ การ step ที่เป็นการได้แสดงออก การได้แสดงถึงความจริงใจ ความรู้สึก มันว่าคุณมองหาคนที่เขาสามารถ เข้ามาแล้วแบบมันมีปลายทางในการได้ไปต่อได้ เข้ามาเราให้พลังงานที่ มุมมอง การวางแผนชีวิต ไปในทิศทางเดียวกันกับคุณได้ ไม่ใช่เข้ามาแล้วแบบ เป็นอะไรที่มันไม่ work เป็นอะไรที่มันไม่ใช่ ประมาณนี้เลย ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะนะ มันเป็น passion จริงๆ แล้วก็เป็นอะไรที่พร้อมสำหรับการไปต่อ พร้อมสำหรับ แนวทางที่คุณ planning วางแผนเอาไว้อะมนว่าช่วงเวลานี้บางคนจะตัดสินใจทำตาม สัญชาตญาณหรือความรู้สึกของตัวตนด้วย พอมีเรื่องที่ เข้ามาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันค่อนข้างกระทันหันหรือว่า แบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ลักษณะพลังงานที่ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงอีก เพิ่มเติมนะคะ แต่มนว่าช่วงนี้ชาวธาตุไฟคุณน่าจะเจอแรงกระแทกครั้งใหญ่แบบ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเหนือความคาดหมาย ฉะนั้นก็อยากให้ตั้งรับตั้งจิตตั้งใจให้ดีเนาะ มันขอดูหน่อยนะคะว่า ข่าวดีเรื่องความรักของคุณต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ไพ่ขึ้นพลังงาน Two of Cups มาเลย 10ไม้เท้านะคะ ยังไงจ๊ะ The Magician โห แล้วก็ Seven of Cups มันขอเปิดอีกหนึ่งใบนะ โอ้ my god 10ถ้วย ฟังไม่ไหวละ คือผ่านพ้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตมา หรือมีการจบกับอะไรแบบกระทันหัน การเปลี่ยนแปลง การต่อสู้ การฟันฝ่า ต่างๆมาปัญหาอุปสรรคมีเนาะ แล้วมนมองว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้เนี่ย ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามานะคะในชีวิตของ ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู มีแนวโน้มเป็นเรื่องราวดีๆ เป็นความอบอุ่นใจ เป็นความสุข เป็นพลังงาน happiness พลังงานที่คุณจะได้มีหนทาง หรือว่ามีโอกาสนะคะ ทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ และเป็นไปได้ว่าน่าจะได้เจอ ช้อยที่ถูกใจ ช้อยที่รู้สึกว่าใช่เลย ช้อยที่รู้สึกว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ เข้ามาเติมเต็ม เป็นพลังงานแบบความเป็น Family ความเป็นครอบครัว ถ้าใครที่มองหาความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ การต่อยอดไปในอนาคต ความรู้สึกว่าเราจะได้ feeling ของความอบอุ่น นะคะ เป็นเต้าไมโครเวฟ หรือว่าความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย อะไรที่ให้ feeling ของการเติมเต็มเนี่ย 10ถ้วย ความสุขจริงๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะมีลักษณะของ passion มีลักษณะของ พลังงานตรงนี้ที่จะดึงดูดเกิดขึ้นอย่าง The Magician นะมันว่าเป็น แรงดึงดูดแล้วก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมีแนวทางของ การตั้งเป้าหมายหรือว่าแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ Two of Cups ก็เป็นอะไรที่ต่อยอดต่อเนื่องในเวของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึก แล้วก็ passion ที่ดีต่อใจจริงๆนะคะ พลังงานตรงนี้เนี่ยมันคิดว่าคุณน่าจะได้เจอคนที่ลิงก์กันกับคุณ คล้ายๆกันกับคุณมีจุด เชื่อมต่อที่เราแบบพร้อมจะไปในเวที่ใช่หรือว่าตอบโจทย์ มีแรงดึงดูด มีโอกาส success ในเรื่องที่เรามุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจ เป็นโอกาสทางความรักที่เข้ามาแล้วเราก็ รู้สึกว่าโอเคเป็นช้อยตัวเลือกที่มนว่าคุณไม่ได้ตัดโอกาส ไม่ได้เป็นช้อยที่คุณรู้สึกว่า ไม่น่าสนใจหรือแบบเพิกเฉยไปแบบเนี้ย มันจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกก็โอเค happy นะเอาขอเลือกก่อน ขอใช้เวลาในการแบบพิจารณาก่อน นะคะมนว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ดึงดูดคนที่แบบตรงตาม checklist อะตรงตามที่คุณคิดหรือว่า รู้สึกชื่นชอบอะคือมันเหมือนกับคุณอาจจะวางเป้าหมายการ manifest คนรักเอาไว้ใน step หนึ่งเราอยากได้คนแบบนี้นะ คนที่เข้ามาน่าจะต้องเป็นแบบนั้นน่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นปลายทางหรือว่าแนวทางของ โอกาสที่แบบ มันก็ happy นะ มันก็แบบดีต่อใจนะ แล้วก็ ลักษณะมันจะมีจุดเชื่อมต่อหรือว่าจุดที่เป็น passion แหละ ที่จะก่อเกิดขึ้นกับคุณในแบบเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มองว่าถามว่าความสัมพันธ์ที่เข้ามาคุณไม่ต้องใส่ความพยายามเลยหรอ ก็ไม่เชิงนะ ก็ยังต้องใส่ความพยายามอยู่ แต่มันจะแบบ เราทุ่มเทในเรื่องของความรักแล้วเรา happy อะแล้วเรามีความสุขไม่ใช่แบบเหนื่อยเราไม่ได้รับอะไร ตอบแทนกลับมา มันมีพลังงานความสุขที่ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ มีพลังงานนั้นเนาะ มีพลังงานความสุขที่ ขึ้นมา แล้วก็มนคิดว่าน่าจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าโอเคก็ประมาณนี้แหละ โอกาสตรงนี้แหละที่ มันจะเป็นแนวทางในการได้เป็น step ของการไปต่อ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่า นี่แหละคือโอกาสที่ใช่ หรือว่าโอกาสที่คุณจะคว้าเอาไว้ นะคะมนว่าคุณเปิดใจเปิดโอกาส แล้วก็มี choice มีตัวเลือกแน่นอนใน step ต่อจากนี้นะคะ ขอไปดูกันหน่อยว่าแนวโน้มนะคะ หรือว่าการ take action ที่จะมาถึง ชาวธาตุไฟเนาะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเป็นอย่างไรบ้าง King of Cups Four of Swords King of Swords อู้ Queen of Swords แล้วก็ Queen of Cups ช่วงนี้เวลาที่เปิดของชาวธาตุไฟส่วนใหญ่ใบ King กับ Queen of Swords จะมาคู่กันค่อนข้างเยอะนะคะ สังเกตในคลิปเก่าๆ คือมันรู้สึกว่าก็คงจะก่อเกิดความชัดเจนแหละ อะไรอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะคะ การ take action ที่ทำให้คุณต้องสับสน งงในความรู้สึก ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วล่ะ มันจะมาใน way ที่ชัดขึ้น เข้าใจแนวทางโอกาส แล้วก็ปลายทางต่างๆ มากยิ่งขึ้น พลังงานการ support ความรู้สึก การ support ใจ พลังงานการตัดสินใจกับเป้าหมาย ความแน่วแน่ในเรื่องของทิศทางการ take action คือคุณจะไม่ต้องไปสับสนว่าเขาเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อะไรหรือยังไงนะคะ มันจะมีความชัดเจนในคำพูดการกระทำ แล้วก็คือบางคนอาจจะเป็นคนที่เบรกพักกันไป คือมันมีช่วงเวลาที่ได้นิ่งได้คิดได้ตัดสินใจนะ คุณไม่ต้องรีบเร่งอะไร แต่ว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะค่อยๆแสดงออกถึงความรู้สึกความห่วงใยความรักความหวังดีอะไรก็แล้วแต่ คือไม่ได้เห็นถึงพลังงานการ toxic แต่ไม่ได้รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะรีบเร่งในการพัฒนาไปเนาะ อาจจะมีช่วงพักบ้างเบรกบ้างนะคะ เพื่อให้ได้ทบทวนแล้วก็มนว่าพอเป็นพลังงาน King of Cups ขึ้นมากับ Queen of Cups เฮ้ยคุณได้คู่แบบเยอะมากที่มันลิงก์กันเนี่ย รู้สึกว่าทั้ง King ทั้ง Queen ถือดาบแล้วก็มาออกด้วยถ้วยด้วยนะ มันจะเป็นอะไรที่ support กันจริงๆ แล้วมันลิงก์ไปกันได้ มันมีพลังงานที่แบบเป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจรักกันทั้งคู่อะแล้วก็ชัดเจนด้วย เฮ้ย รู้สึกว่าดีนะ ต่อให้ความสัมพันธ์มันไม่ได้พัฒนาเร็วขนาดนั้นนะ แต่มันรู้สึกว่า support ใจ support ความรู้สึกกันแน่นอน happy คุณจะ happy คุณจะรู้สึกว่าเออ มันมีแนวทางอะไรที่มาให้ฉันรู้สึกได้ว่า เนี่ยแหละคือเส้นทางคือหนทางของฉัน